สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ ที่ตื่นเช้ามาแล้วก็ต้มกาแฟค่ะ ต้มกาแฟ mokapot ทุกวันจริงๆนะ ถ้าไม่ต้มนี่ก็คือไม่มีกาแฟกิน <laughs> คือไม่ได้ซื้อกาแฟข้างนอกกินนานแล้วนะคะ ก็คือทำเองทุกวันเลย ต้มไปเพลินๆกินหอมๆ ใส่น้ำตาลเกิน100ใส่นมข้นหวานเกินพันนะคะ หวานตัดขาไปเลย แต่ก็ไม่ได้แคร์นะคะ ก็คือต้มทุกวันชงเองกินเอง ก็อร่อยดีนะคะ เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า ตื่นมาก็ยังมีอะไรทำ มีอะไรให้ทำ <laughs> มากกว่าการไปทำงานในแต่ละวันเนาะ คือชีวิตน่ะมันวนลูปมาก คือแต่ละวันของแต้วนะ ตื่นเช้า กินกาแฟไปทำงาน กลับมา เลิกงาน 2 ทุ่ม กลับมาที่ห้อง แล้วก็ถ้าออกกำลังกายก็อาจจะมีบ้าง ไม่งั้นก็นอนเรื่อยเปื่อยเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็หลับ มีอยู่แค่นี้จริงๆค่ะ อาจจะมีตัดคลิปบ้าง ก็ประมาณนี้ แต่ก็เป็นชีวิตวัยแบบ ช่วงจะเข้า 40 เนาะ ที่เงียบๆเรียบๆดีเหมือนกันนะ คือแต่ก่อนนะใช้ชีวิตหวือหวามากช่วงก่อน 30 แล้วก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นประมาณ 1 ปี เราก็ได้เรียนรู้ความสงบของญี่ปุ่น คือตอนแรกเราไปอ่ะ ที่เราไปนะคะ มันเป็นนอกเมืองเนาะ ก็แบบค่อนข้างเงียบ เป็นจุดเริ่มต้นหลายๆอย่างของชีวิตเต้าเลย ตอนที่ไปญี่ปุ่น ก็คือแบบ มันเงียบ มันไม่มีคน มันไม่รู้จักใครใช่ไหมคะ ก็เริ่มออกกำลังกายตอนนั้น แล้วก็เริ่มทำกับข้าวกินเองตอนนั้น เพราะจะซื้อร้านน่ะก็ค่อนข้างแพง ก็เลยแบบทำกับข้าว ซึ่งถ้าเราซื้อกับข้าวทำเองน่ะไม่แพงนะ ทุกคนคือแบบ ใช้จ่ายเนี่ยพอๆกับอยู่ไทยเลย แต่ค่าแรงเราก็ได้เยอะกว่าอยู่แล้วอะเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ และได้อะไรดีๆกลับมาเยอะมาก หลายๆคนบอกว่าแบบทำงานบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย ต้องแบบมีสปิริต ไปก่อนเลิกช้าแน่นอนอะไรเงี้ย กลับตรงเวลาต้องนอนมองหน้า เปล่าเลยค่ะ ทุกอย่างตรงกันข้ามเลย บริษัทเต้าที่โน่นนะที่ญี่ปุ่นอะ ถ้าเข้างาน 8 โมงทุกคนก็คือ ตอกบัตรยังเป็นตอกบัตรอยู่นะคะ 7:59 ค่ะ เลิกงาน 5 โมงเย็นอะตอกบัตรก็คือ 5 โมงเย็นเป๊ะ คือไม่มีใครอยู่เกินหรือว่า ถ้าอยู่เกิน30 นาทีขึ้นไปเนี่ยให้เป็น OT เลย คือค่อนข้างที่จะเคารพสิทธิ์แล้วก็เคารพเรื่องของเวลาของเรามากๆนะคะทำงานก่อนก็ไม่ได้ คือแบบไปถึงก่อนเราอ่ะ ปกติคนไทยก็คือถึงก่อนก็อยากจะมีสปิริต อยากจะทำงานก่อน ทำนั่นทำนี่ เขาบอกเลยว่าไม่เป็นไร ไม่อยากให้พักอยู่เฉยถึงเวลาเริ่มงานค่อยเริ่ม เขาบอกเราแบบนี้เลย แล้วเขาสิ่งที่เขาสอนแล้วทำให้เจ้าประทับใจก็คือเขาบอกว่า คนขยันคือคนดี คนขยันทำงานนะคะ คนขยันทำงานรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้เนี่ยคือคนดี เขาบอกแบบนี้ แล้วเขาที่สำคัญชอบที่นู่นตรงที่แบบผู้บริหารมีสปิริตมาก ค่อนข้างจะแบบเสียสละให้กับพนักงาน มากๆเลยค่ะ ก็เลยแบบเป็นความประทับใจเดี๋ยวไว้คราวหน้าจะมาเล่าแบบการใช้ชีวิต1ปีที่ญี่ปุ่นให้ฟังบ้างดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะได้เล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะประทับใจในการทำงานที่ญี่ปุ่นมากๆ ก็มีบางอย่างที่ติดมาแบบมาใช้ที่ไทยเหมือนกันนะ เช่นไปทำงานเป๊ะเลิกเป๊ะ <laughs> ไม่ควรเนาะก็มีบ้างก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นการ balance ชีวิตแล้วก็เปิดอีกประสบการณ์หนึ่งให้กับชีวิตตัวเอง เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ ถ้าใครแบบอยากฟังก็อย่าลืมมากดติดตามไว้นะ เดี๋ยวมาเล่าเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ